ถ้าในทางจิตเวชนะคะ โรคแพนิคเนี่ยเราจัดว่าเป็นโรคหนึ่งในกลุ่มของโรคที่เกี่ยวข้องกับอาการวิตกกังวลนะคะ โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการทางร่างกายแสดงนะคะ มีความผิดปกติทางร่างกายหลายๆอาการนะคะ แล้วก็อาการเหล่านั้นเนี่ยมีอาการเกิดซ้ำโดยที่ผู้ป่วยเองเนี่ยไม่ได้ แบบคาดคิดมาก่อนนะคะ อาการพวกนี้เนี่ยส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้ค่ะ ในทางการแพทย์ปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ทางงานวิจัยในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข้อบ่งชี้หลายอันว่าอาจจะเกิดจากการที่สารเคมีในสมองนะคะ รวมถึงตัวรับสารเคมีในสมองบางกลุ่มนะคะ ที่มีการทำงานผิดปกติไป แล้วทำให้สมองเนี่ย ตีความในสิ่งที่เข้ามากระทบตัวเขาเนี่ยว่ามันเป็นสัญญาณอันตรายทำให้เกิดการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ แล้วก็กระตุ้นอาการทางร่างกายหลายๆอย่างเกิดขึ้นค่ะ อาการที่แสดงเนี่ยมีหลายอย่างค่ะ เช่น มีอาการรู้สึกวิงเวียนศีรษะ คล้ายๆกับจะเป็นลมนะคะ มีอาการหน้ามืด รู้สึกว่าตัวโคลงเคลงนะคะ หรือว่ามีอาการเหงื่อแตก มีอาการใจสั่น บางคนรู้สึกว่าใจเต้นแรงเต้นเร็วนะคะ บางคนใช้คำว่ามันเหมือนรู้สึกเหมือนใจกระแทก หรือว่ารู้สึกว่าคล้ายๆกับเวลาที่เราหิวแล้วเราไม่ได้กินอาหารนะคะ บางทีก็จะมีอาการของมือชา เท้าชานะคะ มีอาการปวดมวนท้อง บางคนก็จะรู้สึกวิววิวคล้ายจะเป็นลมแบบนั้นนะคะ ในกรณีที่บางคนมีอาการมากๆ อาจจะรู้สึกแขนขาเหมือนจะอ่อนแรงนะคะทำให้รู้สึกกังวลมากขึ้น กลัวว่าตัวเองจะเป็นอันตราย ตัวว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีอันตรายแล้วคนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือไม่ทันนะคะ บางคนก็อธิบายว่าคล้ายกับตัวเองรู้สึกกำลังจะควบคุมตัวเองไม่ได้ ในรายที่เป็นมากๆ คนไข้บางคนก็พูดว่าเหมือนตัวเองคล้ายๆกับจะเป็นบ้า หรือคล้ายๆกับว่าตัวเองกำลังจะตายแบบนั้นนะคะ ถ้าเกิดคนไข้มีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนใหญ่คนไข้ก็จะไปโรงพยาบาลแล้วก็ไปตรวจหาสาเหตุทางร่างกาย ซึ่งอาการของแพนิคหลายๆอย่างเนี่ยมันจะคล้ายกับโรคทางร่างกาย เช่นโรคหัวใจ โรคเส้นเลือดในสมองตีบอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเขาตรวจแล้วไม่พบปัญหาทางร่างกาย คนไข้ก็จะกังวลมากขึ้นนะคะ ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้ค่ะ เป็นสิ่งที่อยากให้ ผู้ที่มีอาการพวกนี้ถ้าไปตรวจแล้วไม่พบอาการทางร่างกายเนี่ย อาจจะเป็นอาการแพนิคนะคะ ซึ่งสมควรจะมาเช็คนะคะ มาตรวจเช็คหรือมาปรึกษาแพทย์ถึงอาการเหล่านี้นะคะ ส่วนใหญ่อะค่ะคนไข้จะรู้สึกว่าอยู่ๆมันเป็นขึ้นเองโดยที่ ไม่ได้มีตัวกระตุ้นนะคะเหมือนคนไข้จะบอกว่าอยู่ๆก็มีอาการเองนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ย คนไข้เนี่ยเขาก็จะ รู้สึกว่าเขาไม่สามารถจะคาดเดาได้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ สัญญาณเตือนเนี่ยคิดว่าที่สำคัญคือเมื่อเวลาเขามีอาการเหล่านี้ค่ะ เขาควรที่จะ ไปตรวจที่โรงพยาบาลแล้วเมื่อเราพบว่าไม่ใช่อาการทางร่างกายอะค่ะคุณหมอทั่วไปเขาก็จะแนะนำนะคะว่ามันอาจจะเข้าข่ายอาการแพนิคแล้วก็ส่งมาปรึกษาถ้าโดยตัวโรคเองเนี่ยไม่ได้มีความอันตรายถึงแก่ชีวิตนะคะแต่ว่าด้วยความกังวลของคนไข้นะคะเนื่องจากว่าตัวโรคเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะซึ่งสิ่งนี้มันจะส่งผลต่อความเครียดนะคะส่งผลทำให้เขารู้สึกว่าไม่มั่นใจในการที่จะใช้ชีวิตหรือไปทำงานหรือเดินทางนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลต่อมาเช่นอาจจะทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับอาจจะทำให้เกิดความกังวลที่ส่งผลให้เกิดอาการซึมเศร้าตามมานะคะหรืออาจจะส่งผลกับความสัมพันธ์ของเขาเช่นการที่เขารู้สึกว่าเขาต้องมีคนอยู่ด้วยเพื่อความมั่นใจนะคะแล้วเขาอาจจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองว่าทำไมตัวเราถึงต้องแบบพึ่งพาคนอื่นหรืออาจจะทำให้คนอื่นมองว่าอาการที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นอาการทางกายก็ตรวจเช็คแล้วแล้วไม่พบ แล้วอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะคือโดยทั่วไปโรคแพนิคเองเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตรวจหาสาเหตุแล้วนะคะไม่ได้พบสาเหตุเรื่องอาการทางร่างกายเนี่ยอาการแทรกซ้อนหลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของความกังวลที่มีผลต่อสมาธิของการทำงานของเขามากกว่านะคะจะเป็นเรื่องของการกระทบในชีวิตประจำวันมากกว่าแต่ก็ไม่ได้มีอันตรายถึงกับชีวิตนะคะ แนวทางการรักษาในปัจจุบันเนี่ยค่ะก็คือ ถ้าเป็นอาการน้อยๆอาการไม่ได้มากนะคะ เขาก็จะแนะนำว่าควรจะไปทำคล้ายๆกับการทำจิตบำบัดนะคะเป็นการทำจิตบำบัดในเชิงการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและก็พฤติกรรมนะคะ เราเรียกภาษาอังกฤษว่า CBT นะคะหรือ Cognitive Behavioral Therapy นะคะแต่ในบางรายที่มีอาการมากขึ้นนะคะ การใช้ยาเนี่ยเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะเพื่อช่วยในการรักษานะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเนื่องจากว่าพฤติกรรมหลายๆอย่างของคนไข้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีอาการมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคนที่มีบุคลิกภาพที่ค่อนข้างจะวิตกกังวลง่าย คนที่มี การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอนะคะหรือการที่มีพฤติกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงเช่นการใช้แอลกอฮอล์การสูบบุหรี่นะคะหรือการใช้สารกระตุ้นนะคะ การดื่มกาแฟในปริมาณที่มากนะคะ กลุ่มนี้ค่ะมันเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอาการได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำจิตบำบัดแบบการปรับเปลี่ยนวิธีคิดและพฤติกรรมจึงช่วยได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีนั้นแล้วไม่ได้ผลนะคะ การใช้ยาเพื่อไปปรับตัวสารเคมีในสมองตรงนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญที่จะช่วย ลดอาการแล้วก็รักษาอาการที่เกิดขึ้นนะคะ ปัจจุบันนี้การใช้ยาเนี่ยโดยทั่วไปยาที่ใช้รักษาอาการกลุ่มนี้ค่ะ จะมีทั้งส่วนที่ออกฤทธิ์เร็วและออกฤทธิ์ช้า การรักษามันจำเป็นต้องใช้ยาทั้งสองกลุ่มเพื่อช่วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดการใช้ยากลุ่มออกฤทธิ์ช้าเนี่ยระหว่างที่เรารอให้ยาออกฤทธิ์ โดยทั่วไปจะเริ่มออกฤทธิ์อยู่ที่ประมาณ 2-4 สัปดาห์ แล้วการออกฤทธิ์เต็มที่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 8 สัปดาห์ ในระหว่างนี้ก็จะมียาที่ช่วยออกฤทธิ์เร็วนะคะ หรือคุณหมอบางท่านอาจจะเรียกมันว่ายาฉุกเฉินนะคะ เพื่อช่วยในการลดอาการตื่นตัวของสมองตรงนี้ลงนะคะทำให้สามารถควบคุมอาการได้ดีขึ้น ยาที่รับประทานเนี่ยค่ะ ในบางรายอาจจะมีผลข้างเคียงช่วงแรกบ้างนะคะ เช่นอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนบ้างนะคะ แต่ว่าจะเป็นแค่ระยะสั้นๆนะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยเขาก็จะมีการปรับยาให้นะคะ โดยรวมเนี่ยยาไม่ได้มีผลกระทบต่อตับและไต อย่างแบบทำให้แบบเป็นอันตรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ ตัวโรคแพนิคเองเนี่ยเป็นโรคที่รักษาได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคนไข้คนไหนที่เริ่มมีอาการ เวลาที่มีอาการนะคะ อยากให้ตั้งสติก่อนนะคะ เช่นบางคนเนี่ยมีอาการใจสั่นตื่นเต้น หรือว่ามีอาการแบบเหงื่อแตกมือเท้าเย็นรู้สึกแขนขาอ่อนแรงเนี่ยสิ่งแรกที่ควรจะต้องทำเมื่อมีอาการคือเราต้องหาที่ปลอดภัยก่อน คือจุดที่สามารถยืนได้มั่นคง เพื่อป้องกันอันตรายจากการพลัดตกหกล้มนะคะ แล้วก็อยากให้เหมือนกับตั้งสติเตือนตัวเองว่า อาการนี้มันไม่ได้เป็นอาการรุนแรงถึงขั้นอันตรายกับชีวิต อยากให้พยายามหายใจเข้าออกช้าๆลึกๆค่ะ เพื่อช่วยบรรเทาอาการนะคะ แล้วไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุนะคะ เพราะบางคนอาจจะมีสาเหตุจากทางร่างกายที่ทำให้เกิดอาการแพนิคแบบนั้นได้นะคะ เช่นคนที่มีไทรอยด์ผิดปกตินะคะ หรืออาจจะมีโรคประจำตัวอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าหาสาเหตุทางร่างกายไม่พบแล้วเนี่ย ก็คืออาจจะคิดถึงโรคนี้และควรจะได้รับการรักษานะคะ เพราะเป็นโรคที่รักษาได้นะคะ ส่วนการใช้ชีวิตเพื่อที่จะลดอาการพวกนี้ลงนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งนะคะ ที่มีการทำการวิจัยว่าช่วยลดอาการความเครียดนะคะ แล้วทำให้ลดอาการแพนิคลงได้นะคะ การลดเครื่องดื่มที่มีสารกระตุ้นอย่างเช่นคาเฟอีนนะคะ ก็จะเป็นตัวช่วยเช่นกันนะคะ การฝึกการหายใจอย่างถูกวิธีนะคะ หายใจเข้าออกช้าๆลึกๆเป็นจังหวะเนี่ยก็จะช่วยทำให้อาการเนี่ยเกิดขึ้นน้อยลงนะคะ รวมถึงการออกกำลังกายอย่างกลุ่มพวกโยคะ พวกพิลาเตส พวกนี้ค่ะ ที่มันสามารถจะช่วยควบคุมการหายใจไปด้วย แล้วก็ยืดเส้นยืดสายไปด้วยเนี่ยก็จะมีส่วนช่วย สามารถจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นค่ะ